ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่านกเขา ที่เฮาเลี้ยงฮักแพงอยู่นี่นะครับ เมื่อมันได้กินข้าวใหม่ ข้าวใหม่ๆปีนี้นะครับเกี่ยวใหม่ๆเนี่ย มันสิมีอาการแบบใดนะครับซึ่งเขาตัวนี้เป็นเขาหน้าอินทรีย์นะครับเป็นเขาหน้าตัดนะครับ บ่มีการพ่นสารเคมีทั้งสิ้นก็สิใส่เพียง ปุ๋ยเคมีในเล็กน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับอันนี้เขาไม่ไหม้ครับตากแดดเดียวเอามาให้นกเขากิน คึกแต่นายพี่น้อง ขันหนึ่งแต่ พวกมือสุ่มเหล่านี่ครับ ตื่นขึ้นยังไม่ได้แจ้งครับขันจนว่าโห สนั่นบ้านเลยนะครับ นกมันคึกเพราะว่า เริ่มต้นก็เอา หากระห่วงเขานะครับมาให้มัน ตัวละสองห่วงสามห่วงนะครับในแถวหน้าบ้านนี่นกตัวที่มันอ่าขึ้นไหมครับนกเขาก็ได้ปีหนึ่งปีกว่าๆก็มีครับนกต่อมาได้ครับ ถึงนกต่อก็เอาให้เบ้ากินแล้วคึกจะได้พี่น้อง บ่เสือก็ลองมาด้วยครับเอาเขาไม่ อ่า คัดล้างดีๆสำหรับให้เขากินนะครับจะแซ่บแล้วก็คึกจัดเลยครับมาดูกันครับ
อ่า ครับพี่น้องครับมื้อนี้ สิมาเปลี่ยนข้าวให้นกครับ โดย ได้ข้าวใหม่มาเมื่อวานนี้ครับ ข้าวสีใหม่ๆนะครับ เม็ดงามๆยังเขียวๆอยู่ครับ มาเบิ่งว่า หลังจากนกได้ข้าวใหม่แล้วมันสิมีอาการแบบใดครับ อ่ามื้อนี้สิเปลี่ยนข้าวเก่าออกเบิดเลยครับ เปลี่ยนข้าวเก่าออกเบิดเลย อ่า เอาข้าวใหม่ให้มันครับ โอ้ ขันระงมเลยเว้ย ขนาดว่าได้กินข้าวใหม่หอดย่ำครับ มันได้อาหารสูตรนกคึก อ่า แล้วสิได้ให้ข้าวใหม่มันเบิดทุกตัวครับ อ่า อ่า เออจะตัวคึกๆครับ เออ ตัวกระดิกปีกดิบๆเลยตัวข้างในก็ขันครับ มันม่วนเท่านั้น อ่า เดี๋ยวสิให้อาหารครับ ให้ข้าวใหม่นะครับ จะมีอาการเป็นยังไง ลองมาดูกันนะครับ คู่อ่างครับ คู่อ่างคู่อ่าง <laughs> สู้กันครับก็ ขนาดว่าท่านได้กินเขาไม่ได้พี่น้อง <laughs> เขาก็เอาให้แค่นั้นคึกแล้ว <laughs> เออ เออ หมดแดงมาสิ โอ้คึกคัก <laughs> โอ้ <laughs> โอ้แต่ละตัวนี่สุดยอดเลย ตัวนี้ก็กินข้าวฮวงแล้ว เอาข้าวฮวงมาให้กินครับ ข้าวฮวงมาให้สามฮวงคึกคือกัน เห็นแต่เฟืองนี่ ฮวงสดๆมาให้เขาตอดกินเลยครับ คึกคือกัน อ่าน่า ตอนนี้ไปลองมึงดู เปลี่ยนอาหารให้มึงดู เฮ้เขาเกาออก เอาไก่กินครับ เอาไม่ให้ เอาดู เจ้าหำเทียมนะครับตัวนี้เจ้าหำเทียม เจ้าการแบบไหน บ่สู้วะ <laughs> บ่สู้เจ้าป่าป่าเลย ตัวได้กล้าสู้แสดงว่าตัวนั้นเก่งครับ ตัวนี้บ่สู้เลย มิดซอยหมอย อันนี้เอาเข่าห่วงคือสดให้กินเมื่อวานนี่ครับนี่ เมื่อวานไปเกี่ยวเขาเลย หักห่วงเขาไม้เพิ่นครับ เพื่อ เพื่อ ตาตีบครับ เจ้าตาตีบ สู้เป็นสู้ เจ้าตาตีบครับ เอ้ยป่าป่าคือเอาคักเถอะ เอาแบบเขาบ่หันใจเลยเว้ย อ่านั่น เอ้ยขนาดนกก็เอาเขาไม้ให้กินนะครับเนี่ยคึกปานนี่นกแต่ละตัวครับ
ขอสวัสดีค่ะ
ฮะนกแต่ละตัวเนี่ยเขาท่าปะ นี่แหละครับ การได้กินข้าวใหม่ อันนี้ตัวนี้ก็เอาฮวงข้าวมาให้ ต้องสองสามมื้อสิแล้วนะครับ นกต่อ นกใหม่อยู่ครับตัวนี้ เพิ่งฝึกต่อปีแล้วนะ บ่ทันได้ได้เสลยจักตัวอยู่ นี่ก็นกใหม่ครับนี่ เอาฮวงข้าวให้กิน หมาป่าสู้ตลอดสู้ทุกตัวเลย นกใหม่สิกล้าสู้ป้าป่าวะ ลองดูสิ คือบ่ นิ่งเลย นกใหม่ครับนกใหม่นกเขาก็ได้ เข้าปีที่สองเนี่ยครับ เรียกว่าคึก นกตัวนี้ นกคารม นกต่อได้วันที่ห้าธันวาปีหกสามครับ กูหกกูเจ้าผู้โทษนะครับนกตัวนี้ตัวนี้น้อยอยู่กับเสียงกลางๆ เป็นแต่สู้เก่งอยู่ เบิ่งส่งคือนกแม่ ยังได้ดอก กูตาตีบมันเฮ็ดอยู่ เออ เออสู้เว้ย สู้เว้ย เจ้าอุดรเนี่ย นกตัวนี้นก นกลิ้วตันครับ นกตัวซ้ายมือ ได้มาจากอุดรครับ <coughs> ราคาก็ พอฟังครับ สามพัน นกสีขาวครับนกตัวนี้ออกขาวออกโทนขาวเลย ขาวนวล ออก ขาวเท่าพุ่นแหล้วครับ บ่ออกขาวแดงขาวอันนั้นคือนกป่าทั่วไปครับ สับเป็นสับ เอ้ย อ่าบ่เล่นจักตัวบ่ เมื่อยบ่ป้าป้าก็ได้